สวัสดีนะวันนี้จะมารีวิวปืนฟาร์มัสกันนะครับมาดูที่ตัวละครเลยใช้หน้ากากเลดบูกันนะครับ หน้ากาก เลดบูกันนะครับ item นะครับใช้ item เพิ่มจำนวนลูกกระสุนนะ แล้วก็ที่เปลี่ยนสีลูกศรนะครับแล้วก็ กระสุนแจ็คกันนะครับ ดูความแรงความ speed ของปืนแล้วก็ลดแรงถีบปืนได้เลยนะครับ จะไปดูเลยเย้ อันนี้นะครับ เราจะมารีวิวกัน โอเค นี่คือระยะ เราจะมาทดสอบ การยิงฟาร์มัสระยะไกลกันก่อนนะครับ แบบไม่ควบคุมปืน ยิงเลยครับ นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่าจะเริ่มยิงแล้วมันจะถีบขึ้นนะครับ มันจะถีบขึ้นนะครับ นี่นะครับมันจะถีบขึ้นนะครับ ชัดเจนนะครับระยะใกล้กันบ้างนะครับ ระยะใกล้ ค่อนข้างดีกันนะครับ ศัตรูมาระยะใกล้ฟาร์มัสจัดการได้เลย จังหวะนี้โดนหลอยซะแล้ว จังหวะนี้โดนหลอย มันมาหลอยเราไปตายซะ เอ้ย ลอยมัน ตัวนี้ยิงกันมาแล้วนะระยะใกล้นะ ทำให้ดูอีกรอบเฮ้ย ไป ระยะใกล้นะครับ เดินไก่ไก่กากาเว้ย นี่ระยะไกลอีกรอบนะครับทบทวนกันใหม่นะ คงไม่มีอะไรทำไก่กามาแล้ว ฮาเลลูยา
Protection.
Double kill. Headshot. Chain headshot. Double kill. Blue team win.